โอเคอุ้ย World Legend หากคุณกำลังหาซื้อ gaming gear ของดีราคาไม่แพงต้องที่นี่เลย gaming.in.th ส่งเร็วตอบไวคนไทยใช้ทุกคนน่ะบอกเลย
มาซื้อกันได้ที่ gaming.in.th นะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมลิงก์อยู่ด้านล่างนะ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel FIFA Watafak นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมจะมาแลกเปลี่ยนนะฮะตามล่าตำนานนะครับ เห็นในกลุ่มเนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห คือได้ตำนานกันหลายคนมากนะฮะผมก็แบบ อยากได้อะอยากได้บ้างอะอยากได้แบบเขาบ้างอะมันช่างแบบโอ้โหโคตรเทพเลยอะได้ตำนานอะไรอย่างงี้นะฮะก็มาลุยกันเลยครับผม ชุดแรกนะฮะเราจะแลกกันกี่ชุดดีไม่รู้เอาเรื่อยๆแล้วกันนะฮะ คืออยากหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดนะครับผม แลกตำนานเนี่ยก็ต้องน่าจะใกล้ๆ600มันเกิน600ได้ยังฮะ ไม่ได้อ๋อคือโอเค600เหมือนเดิม ยังแลกเยอะกว่านั้นไม่ได้นะครับ อันนี้คือใช้บวก5 2คนนะฮะจัดไปฮะ593ล้านนะฮะใช้บวก5 2ตัวนะครับ quest นี้มีบงซินวากับสมอลลิงนะฮะ มีลามอส LP ด้วยนะครับ 100M นะฮะเมสซี่แล้วก็ LP นะฮะซื้อมาเสริมให้มันครบนะครับผม กดครบแล้ว10ตัวแรกเลยฮะ ท่านผู้ชม โอ้โหอะไรเนี่ย โอเคอุ้ย World Legend อุ้ยไปแรกก็ World Legend แล้วไม่เอาเรื่องอันนี้ไปเลยลิเวอร์พูลมาเชลโน่ไม่ดีใจแดงดอง เปิดบาซ่าก่อนครับบาซ่าได้โอ้เมสซี่บวก6เท่าไหร่ไม่รู้ แต่มี World Legend โอ้โหแม่งเอาเรื่องสุดๆจังหวะนี้แมนยูกดไปโอ้โหมาเลเซียไม่น่าแพงนะมาเลเซียบวก6 World Legend ฮะ นับครับผม3 2 1ขอแพงๆโอ้โหฟูเต้เท่าไหร่ เฮ้ยคุ้ม684ล้านได้เงินไปอีก77ล้าน โอ้โหเอาเรื่องครั้งแรกได้ World Legend เลยครับผม โอ้โหอันนี้เท่าไหร่54ล้านโอเค เมสซี่527โอ้โหนี่ถูกเลย138ฮะฟูเต้ครับผมตำนานแล้วได้เงินอีกด้วยนะคุ้มสุดๆโอ้โหเอาเรื่องสุดๆมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ฮะขอแบบนี้ทุกรอบนะครับผมขอบคุณมากครับกาลิน่าเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว ยืนยันเลยฮะฟูเต้ไปดีเอาเรื่องสุดๆแม่งคุ้มโอเคครับผมก็รอบนี้นะฮะ quest บวก2 8ตัวนะครับผมนักเตะมูลค่า2.5 ล้านนี่ถึงอยู่แล้วนะฮะรอบนี้582ล้านครับผม โอ้โหฟิลิปลาม XI ด้วยนะอองลี06ไปดี โอเคประมาณนี้ฮะนอกนั้นเป็น LP นะฮะที่ซื้อมานะครับผม แลกเลยฮะ แลกเลยครับผม จังหวะนี้ มาโอ้โห โอ้โหรอบนี้ไม่มี World Legend ท่านผู้ชม เขียว2กดไปก่อนเอเวอร์ตันบวก6ทีมเคฮิลนะฮะตัวนี้ โอ้โห บาซ่าเมสซี่ผมว่าเมสซี่ผมว่าเมสซี่เมสซี่ไม่ใช่ด้วยบวก5 EC เท่าไหร่442ล้านเจ๊งฮะ เจ๊งฮะอันนี้63ล้าน โอ้โห รอบนี้เจ๊งนะเมสซี่ไม่รู้ปีนี้มันผมทองหรือเปล่านะแต่ในรูปผมทองไม่รู้ในเกมผมทองหรือเปล่านะ EC จัดไป โอ้โหเอาเรื่องอยู่เจ๊งแบบเอาเรื่องเป็นไงล่ะ โดนไปดิมาฮะรอบที่3นะครับผมรอบนี้ใช้เมสซี่ EC บวก5 400ล้านนะฮะรวมกันหมด598ล้านเนี่ยฮะใช้ quest ครบนะครับผมใช้นักเตะประมาณนี้ ลุยเลยฮะก่อนที่ราคามันจะเปลี่ยนแปลง จัดไป โอ้โหจะอือหือทำไม ไม่มี World Best World Legend มีม่วง2อันก็ยังดี หรือมาดริดโดไหม โดไหมโอ้โหลามอสบวก4เองเหรอ บวก4เองเหรอ ยูเวนตุส บวกบา6 7เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ แพงตัวนี้แพง ตัวนี้แพงผมจำได้ว่ามันแพง13ล้าน50ล้าน100ล้านโอ้โห593ล้านครับผมโอ้โหเท่าทุนเลยฮะรอบนี้ครับผมผมนึกว่ามันแพงกว่านี้นะ เอาว่ะ โอ้โห บ็อกบาร์บวก7มาครับผมรอบที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะฮะนำทัพโดยบ็อกบาร์บวก7นะครับผมรอบนี้599ล้านเลยทีเดียวนะฮะเกือบเต็มแม็กนะครับผมนี่ ใช้นักเตะบวก3ด้วยนะเพราะว่าบ็อกบาร์มันแพงมากครับ ก็เลยตัวอื่นมันก็เลยได้ตัวถูกนิดนึงอะนะก็ ลุยเลยฮะ โอ้โคตรดึก มา กดครบแล้วใช่ป่ะ10ตัว เอาราคาเปลี่ยนแปลงอีกเอาโอเค มาฮะเรียบร้อยเมื่อกี้ราคาเปลี่ยนแปลงมาฮะ10ตัวพร้อม ลุย โอ้โห World Best โอ้ ม่วงอันเดียว ม่วงอันเดียวฮะเมสซี่บวก3ดูราคาไม่ได้ขอแบบบวก5ได้ป่ะ อุ้ยบวก2ปิเก้เชี่ย แพงปะวะ ไม่น่าแพงนะ บวก1ไม่แพง6ล้าน7ล้าน84ล้านปิเก้440ล้าน อ้า เจ๊ง โคตรเจ๊งเลยว่ะ XI มาฮะเจ๊งไปเรียบร้อย อุตส่าห์แบบ ง่วงนอนอะรอแรกอะไอ้เหี้ยมึงปีเก้บวก2ตอนนี้เช้าแล้วนะครับผมกลับมาแลกอีกครั้งมาฮะปีเก้ XI บวก2ที่เราแลกได้เมื่อคืนนะครับผมแล้วก็ มี quest บวก3 3คนแล้วก็ใช้นักเตะ6คนในปี WC นะครับผมก็ ครบถ้วนนะฮะ quest ครบแรกเลยฮะ จัดไปครับผม จังหวะนี้โอ้ย World Legend World Legend มาอีกแล้ว World Legend มาอีกแล้วโอเคอันนี้ไม่ต้องดูบาซ่าเท่าไหร่ บวก5เอาเวส10จูไม่น่าแพงมากฮะ World Legend อยู่ตรง VIP ด้วย โหแจ่มฮะนับครับผม3 2 1กดตรงมงกุฎครับ ลิดมาเน่นบวก1เยี่ยถูกลิดมาเน่นไม่แพงฮะลิดมาเน่นไม่แพงนะฮะเจ๊งครับผม457ล้านนะก็แลกไปแม่งเกือบ600อะเกือบเต็มแม็กฮะ โอ้โห ฟูเต้มาอีกก็ได้นะ โอ้โหลิดมาเน่นว่ะ โอ้ยลืมดูราคาดานี่เอาเวสเลยฮะรีบเกินนะ เช้าอยู่ครับมันเบอร์ก็ประมาณ150ล้านนะครับผมเมื่อกี้ลืมดูนะฮะโทษทีนะท่านผู้ชมมาเลยครับผมรอบนี้รอบที่ ไม่ต้องนับแล้วกันนะฮะเราแลกไปเรื่อยๆเลยครับลิสมาเน่นนะครับที่เราแลกได้เมื่อเช้านะฮะตอนนี้กลับมาแลกต่อนะครับ900ไม่ใช่599ล้านเต็มแม็กรีบกดเลยก่อนที่ราคาจะเปลี่ยนนะฮะ เฮ้ย quest ครบโอเคยอมรับ โอ้โห โอ้โห บาซ่ามาโคตรบ่อยฮะแสงม่วงอ่ะเมสซี่อีกแล้วเหรอ เมสซี่ชัวร์ๆฮะ โอ้บวกหนึ่ง ธนบุญบวกหนึ่งดูดิท่านผู้ชม บางทีไม่ก็เกินไปนะคริสมันบวก4อะไรเนี่ยลอเรนเหรอฮะบวก5ครับผมลิเวอร์พูลนะฮะชิบหายแล้วผมว่าเจ๊งแน่นอน จังหวะนี้ยัง บวก6เมสซี่เท่าไหร่อ่ะน่าจะ500กว่าฮะไม่กล้าดูราคาดูตัวอื่นก่อนแล้วกันธนบูล9ล้าน50ล้าน20ล้านโอ้โหนี่เจ๊งไปฮะ แต่ก็ยังดีนะเจ๊งไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็ใช้ได้แหละเจ๊งแบบใช้ได้นะ ไม่แบบแย่มากมาย <laughs> โอเค โอ้โหเมสซี่บวก64ทีผมดำไม่เท่ปีนี้ไม่น่าใช้ผมไม่ทองก็สำหรับการแลกเปลี่ยนรอบนี้นะฮะฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับการแลกเปลี่ยนนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ใครที่กด Subscribe แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้แบบแจ้งเตือนเวลาผมมีคลิปใหม่หรือว่า stream สดนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่กดกันนะฮะสวัสดีครับผม bye ฮะวันนี้ไปก่อน ขอแบบ3 บวก 3ก่อนได้ไหมอ่ะ3 บวก 3แล้วก็เอา4 บวก 4อะไรเงี้ย กดเลยท่านผู้ชม ใครเวิร์ดแคปโปใครเวิร์ดเลยครับ ใครเวิร์ดดีกว่าโอ้ย มึงแตกได้ไง3 บวก 3ไม่แตก แตกทำไมวะ เอาวะ มาก็ได้มา2 บวก 2 บวก 4ก็ได้ เหี้ย กดเลยท่านผู้ชม กดเลย บวก5บวก5โอ้ยบวก5มา บวก5มาว่ะ โคตรเทพท่านผู้ชมบวก6ต่อไหมไม่ ผมจะไม่บวก6นะครับ ผมจะไม่ปล่อยให้อารมณ์มันชักพานะฮะ มาฮะขึ้นบวก6โรนลโด10 WC ฮะท่านผู้ชม จังหวะนี้ เขาบอกบวก5ไม่โหดต้องบวก6จัดไปฮะ โดนกี่ทีเดีย กดไป เย้แตกชัวร์ แตกชัวร์ แตกชัวร์โอ้โหนี่ไงไม่น่าบวกเลย
อีกเหรอ
แตก
อืม
กูคืนหน่อย ขอบวกเยอะหน่อย โอ้กูคืนได้บวก2ห้องตาย บวก5หรือบวก2ขึ้นบวก3แล้วจังหวะนี้ บวก3ก็ยังดี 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 ไอ้สัสคือบวก3ไม่ยังแตกกูคืนหน่อย โอ้โหเหลือบวก1เอาว่ะมันไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม จะไปอยู่ได้ไงวะ
ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้อะ
นะฮะขึ้นบวก4เลย4ทีก็พอ
โรนัลโดใครพี่
โรนลโดพี่
ใช่เหรอ
ใช่ กด เอามึงไม่ไปล่ะเอาออกมาละมาละไอ้เหี้ยมันค้าง เซิร์ฟแม่งแหลก เซิร์ฟแม่งไอ้เหี้ย
แต่แม่งแหลก
เซิร์ฟแหลกพาโดกูแตกอีกเนี่ยโอ้โหกูเคยได้บวก0